ช่วงนี้มาติดตามชมบ้านฉันวันนี้กันก่อนนะคะ ปัญหาเรื่องของวินัยจราจรถูกพูดถึงครั้งแล้วครั้งเล่าค่ะ หลายครั้งที่มีการถกเถียงกันในระดับนโยบายเพื่อให้เกิดการแก้ปัญหา แต่สำหรับคนตัวเล็กๆบนท้องถนนแล้ว พวกเขามองสิ่งเหล่านี้อย่างไร ติดตามไปดูกรณีของการขับรถย้อนศรในกรุงเทพมหานคร ผ่านมุมมองของนักข่าวพลเมืองกันค่ะ
วิถีชีวิตของคนกรุงเทพในแต่ละวัน ต้องเผชิญกับความรีบเร่ง ต้องแข่งกับเวลา แข่งกับสภาพการจราจร เพื่อไปให้ถึงยังที่หมายให้เร็วที่สุด ด้วยขนาดของรถที่ง่ายต่อการซิกแซกแทรกตัวไปบนการจราจรที่หนาแน่น รถจักรยานยนต์เป็นทางเลือกหนึ่งที่มักถูกเลือกใช้ เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการเดินทาง และเราก็มักเห็นรถจักรยานยนต์ขับแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง
และอีกการว่าขับย้อนศรผิดกฎหมายไหมผิดครับ ผิดทั้งไอ้คนขับคนซ้อนคนอะไรผิดหมดแต่ทีเนี้ย เมื่อเรามาอยู่จุดนี้แล้วเราไม่มีทางไปเนี่ย จุดย้อนมาเนี่ย เราจะให้ผมทำยังไง ผมเคยถามทางสน.ทั้งพื้นที่ หาทางไหนบ้างที่จะ ให้มันปลอดภัยกว่านี้ อันนี้ผมเคยขอเคยพูดไปย้อนศรมันผิด ผมก็บอกว่าผิดอย่างเจ้าที่มายืนตรงเนี้ย ก็ย้อนมาไม่ได้แล้ว ทำมาหากินก็ลำบากก็ต้องไปจอดตรงโน้นจอดตรงโน้นรถเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกก็เกะกะเข้าอีก
ขณะที่ในมุมของผู้ใช้บริการจักรยานยนต์รับจ้างที่เราได้พูดคุย ก็ทราบดีถึงความไม่ปลอดภัยของตนเอง เพื่อนร่วมท้องถนน รวมทั้งเข้าใจข้อกฎหมาย แต่ทางเลือกในการเดินทางที่มีไม่มากนัก ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจย้อนศรอยู่บ่อยครั้ง
ทุกเย็นเวลาที่กลับบ้านนะคะจะมี2ทางเลือกก็คือว่าหลังจากที่เราลงรถเมล์แล้วเราต้องข้ามสะพานลอยแล้วก็เดินกลับที่พักไม่อย่างนั้นเราก็ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างซึ่งจุดที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ไม่มีสะพานลอยแล้วก็ไม่มีป้ายรถเมล์เราก็เลยต้องใช้วิธีพึ่งบริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะปกติแล้วก็จะพยายามที่จะเดินกลับแต่บางทีมันไม่มีแสงหรือมันมืดแล้วเนี่ยการที่ผู้หญิงเดินลำพังคนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายถึงแม้จะมีทางเท้าแต่ก็ไม่มีแสงสว่าง ซึ่งถามว่าถ้าเรามีทางเลือกเนี่ยเราก็ไม่อยากที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างย้อนศรเพราะหลายครั้งเหมือนกันที่เรารู้สึกว่าบางส่วนของร่างกายเรายื่นพ้นออกมาแล้วมันก็ไปเฉี่ยวไปชนบ้างแต่ยังไม่เคยเจออุบัติเหตุหนักๆนะคะแล้วรู้ว่าคนขับมอเตอร์ไซค์เองก็พยายามระวังแล้วคนที่ขับรถสวนมาก็พยายามระวังต่างฝ่ายต่างระวังกันแล้วก็รู้สึกเหมือนมีความไม่พอใจของคนที่ขับรถสวนกลับมาเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงทำผิดกฎแต่มันไม่มีทางเลือกจริงๆค่ะเพราะว่ามันไม่มีเส้นทางเชื่อมต่อที่ปลอดภัยให้เราไปถึงบ้านได้
เมื่อเหตุปัจจัยมีหลายอย่าง ทางแก้จึงไม่ได้มีแค่วิธีการใดวิธีการหนึ่งเท่านั้น มองจากมุมหนึ่ง อาจจะเห็นว่านี่เป็นเพียงปัญหาเล็กน้อยเท่านั้น แต่หากมองภาพรวมของสังคมทั้งหมด จะเห็นได้ว่าปัญหาเล็กน้อยเหล่านี้มักเกิดจากการออกแบบเมืองที่ไม่ได้เอื้อต่อคนตัวเล็กๆอย่างเรา นักข่าวพลเมือง สถานีนกจิ๊บ รายงาน